คำถามของคุณปัทมาวดีนะคะ คุณปัทมาวดีถามคุณหมอว่า
ครับสวัสดีครับ
วันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคมที่ผ่านมาไปผ่าตัดถุงน้ำในรังไข่ขนาด สิบเจ็ด เซนติเมตรมาค่ะคุณหมอ
อืม
ปัจจุบันแผลไม่แห้งเลยค่ะ เป็นหนอง พรุ่งนี้หมอนัดกรีดแผล ค่อนข้างกลัวแล้วก็กังวลมากเลยค่ะ ขออนุญาตขอคำแนะนำจากคุณหมอค่ะ
อ๋อ คือ ไอ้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 แผลภายนอกเนี่ยไม่ต้องกลัวเลยนะฮะพยาบาลก็ทำได้นะครับ
ค่ะ
ถ้าทำแผลนะ เราก็คงจะทำง่ายๆก็คือปกติเราก็เปิดแผลใช่ไหมฮะ แล้วก็ทำความสะอาดนะฮะ ทำให้ถึงก้นแผลนะฮะ ปกติถ้าเราทำเองนะ สมมติเราตัวเราทำเองนะ เราก็ทำด้วยน้ำเกลือล้างแผลเช็ด
ค่ะ
แล้วก็เอาแอลกอฮอล์เช็ดรอบๆแผลนะครับ ถ้าแผลลึกเราเอาไอ้ตัวเขาเรียกว่าตัวก๊อซอะก๊อซนะครับ ชุบไอ้ไอ้ตัวของน้ำเกลือเนี่ย แล้วก็ให้หมาดๆแล้วก็วางไว้นะครับ ถึงเวลามันจะดูดซึมเอาเอาเอาหนองมาที่ตัวมัน แล้วเราก็เปลี่ยน อาจจะเปลี่ยน หกชั่วโมง แปดชั่วโมง สิบสองชั่วโมง แล้วก็เปลี่ยนแผลมันก็จะตื้นขึ้นตื้นขึ้นตื้นขึ้น
ค่ะ
ประมาณสักสิบวันถึงถึงสองสัปดาห์แผลนี่มันจะตื้นมาก เราก็กรีดขอบๆแล้วก็เย็บได้นะฮะอันนี้ก็เป็นวิธีง่ายๆนะ
อืม
วันก่อนเพื่อนเพื่อนผมก็ก็ก็มีมีฝีที่ก้นนะ ไปกรีด
ค่ะ
ไปกรีดเสร็จแล้วก็เป็นแผลลึก เขาก็ทำแบบนี้มาสักระยะหนึ่งเขาอยากจะเย็บเร็วไปนิดนึง พอเย็บเข้าไปเนี่ยปัญหาคือมันเกิดหนองขึ้นมาอีกรอบหนึ่ง คราวนี้ก็ต้องไปเลาะไอ้สติชที่เย็บออกนะแล้วมาทำใหม่อีก
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องใจร้อนนะฮะ
ค่ะ
ของคุณผู้หญิงเนี่ยที่แผลที่ตรงที่แผลที่ตรงเนี้ยไม่ต้องใจร้อน เดี๋ยวเขาค่อยๆทำแล้วก็มันตื้นขึ้นตื้นขึ้นจนถึงขอบที่ขอบเขตที่เขาคิดว่าเขาจะเย็บเขาก็จะเขาจะตัดขอบออกมาให้มันเขาเรียกว่าเนื้อสดแล้วก็เย็บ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 แค่นี้เองง่ายง่าย
ค่ะ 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 อืมอ่ะก็ไม่ต้องไม่ต้องกังวลนะคะ
ไม่ต้องกังวล
ก็คือมันไม่แห้งมันอาจจะเป็นเพราะว่าเราอาบน้ำหรืออะไรอย่างนี้ก็ได้ถูกไหมคะคุณหมอ
อืมใช่ใช่แล้วมันติดเชื้อ
อ่าคือ
นะฮะก็ต้องกินยาแก้อักเสบ
ค่ะแต่ว่าหายหายแน่นอนนะคะ ถ้าอยู่ภายใต้การดูแลของคุณหมอนะคะ
หายแน่นอนหายแน่นอน
ก็
อันนี้เป็นภายนอกเราไม่กลัวเลย เราไปกลัวเรื่องภายในมากกว่านะฮะภายในเราเราเราเดินได้กินได้นะไม่ปวดท้องจบนะภายนอกเราทำยังไงก็ได้นะครับ
อ่ะ ค่ะ อ่ะ